มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่พากันออกมาเฮ็ดเวียกอยู่ท่งนาจ้ะพี่น้อง เวียกของหมู่ยายเอ๋ก็คือฝังเสาไม้ไผ่คือเก่าจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เฮ็ดเวียกอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆ เฮ็ดเวียกง่อมๆ อยู่พู้น ยังดีเด้พี่น้อง มื้อนี้ลาวใส่หมวก ซุมื้อลาวบ่ค่อยใส่หมวกเลยเด้พี่น้อง ลาวเฮ็ดแดด เฮ็ดอันเวียกกลางแดดกลางแจ้ง พากันมาฝังเสาอันไม้ไผ่ไว้จ้ะ ให้มันเป็นแนวแดนแนวเขตจ้ะพี่น้อง นั่นเครื่องเจาะดินหมู่ยายเอ๋ซื้อมาใหม่ ซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ อันฝั่งทางนี่พี่น้องเนี่ย ที่มันเป็นคูไปนี่ ที่มันเป็นคูไป มันมีแต่ก้อนหินพี่น้อง มันใส่เครื่องเจาะบ่ได้จ้ะ หมู่ยายเอ๋ก็ได้เอาเสียมขุดเอา ขุดทีละนิดละหน่อยเอา แต่ว่าถ้าเป็นงานนาแบบเนี้ย ดินมันดีอยู่จ้ะ ดินมันซุ่มดีแล้วมันเจาะได้อยู่ ใส่เครื่องเจาะง่ายอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ได้หลายเสาอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าบางหม่องก็ได้เอาอันเครื่องเจาะซอย มันก็เลยเฮ็ดได้ไวจ้ะ สิให้เขาเจ้าเอาดินมาลงแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยพ่อใหญ่ลาวก็เลยมาเฮ็ดแนวแดนแนวเขตไว้จ้ะ ว่าให้เพิ่นฮู้ว่าถมหม่องใด ซื่อหม่องใด ไปฮอดไสจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวสิถมทั้งหมดประมาณสามงานจ้ะ คนอิหยังมาดูมาหมั่นคักพี่น้องเอ้ย ลาวไปเกิดผิดหม่องอยู่ตั้งหลายปี หม่องลาวไปเกิดอยู่ผิดหม่อง ลาวน่าสิมาเกิดเป็นคนไทยมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือบ้านเฮา แต่ลาวเกิดพู้นซะ ลาวมาดูมาหมั่นคัก ไล่เข้าฮ่มก็บ่เข้า ยายเอ๋ให้เขาเจ้ามาอัดเฟียงให้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายเอ๋เอาไว้ 10 ก้อนจ้ะ นอกนั้นก็ให้ผู้เจ้าของนาเพิ่นเอาไว้ให้งัวให้ควายจ้ะพี่น้อง เพิ่นอัดไว้ เพิ่นอัดได้หลายก้อนอยู่จ้ะ แต่ว่ายายเอ๋เอานำเพิ่น 10 ก้อน เอาไว้หาเทื่อได้เฮ็ดอันปุ๋ยหมักเฮ็ดหยังจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บ่ซั้นก็เอาไว้ถ้ากล้าเฮ็ดเฟียงก็ได้จ้ะ